พี่ วันนี้เราได้อาหารสดมาทั้งหมดเลย อาหารแห้งไม่มี
เดี๋ยวภารกิจอีก4 วันนะ
ใช่
ก็เดี๋ยว ทำกินวันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ ครึ่งหนึ่งก็ต้อง ถนอมอาหารไว้อะแดดก็ไม่มี จะทำเนื้อแดดก็ยังไงอยู่ งั้นเดี๋ยวทำเนื้อลมควันไว้เก็บกินกันอีก3 วันก็แล้วกัน เดี๋ยวไปหาตัดไม้ไผ่แล้วก็ไปทำกัน ไป
ทำอะไรพี่
ทำเขียง มีแค่ เกลือนะครับใส่ไป เกลือก็เปียกน้ำ โอ้ยโดนไม้บาด เดี๋ยวพัตเตอร์พันเนาะ
อะไรเสร็จพี่ ของพี่ผมทำแล้วขาดแล้วเนี่ย มีแค่นี้ไง อันนั้นเขายังให้ต่อเต้
ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับเข้าเวรยามก็เฝ้ากองไฟแล้วก็จะฝากดูไอ้ เนื้อลมควันเราไปด้วย เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บใส่เป้ไว้กินวันอื่นเข้าใจไหมครับ
ครับ
จะฝากดูด้วย โอเคครับไปแยกย้ายเดี๋ยวทานข้าวกัน ก็สวัสดียามเช้านะครับ เนื้อที่เราลมควันไว้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่า เมื่อวานจำได้น่าจะทำเยอะกว่านี้นะครับ ลูกน้องดูให้ตอนกลางคืนก็น่าจะหิวกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยครับไป